ปวดข่าวปวดหลังเมื่อตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิตแถมวิธีการรักษาก็ยากจนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมแต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไรป้องกันอย่างไรและเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่วันนี้มีคาตอบคะ่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลงจนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะพฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจําวันนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไปกลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเขา่านั่งขาสมาดเป็นเวลานาน,าน,านการใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินานาน,าน การนั่งทำงานในอิรยาบถดำเดิมไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อมไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะแต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วนเป็นโรคเบาหวานโรคข้ออักเสบรูมาตอยหรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนคะ่ะและจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้นโดยพบว่า ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย40ปีหรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะแต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆกับพฤติกรรมเสี่ยงก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกันแม้วัยจะห่างไกลาการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะวิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อมเริ่มจาก อาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อนซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้าและมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลังเมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกันหลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้นเนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อนเอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นรวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะหากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไรการรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบัน ทำได้หลายวิธีตั้งแต่การทำกายภาพบำบัดการใช้ยาสเตียรอยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อซึ่งแต่และว,วิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูงมีผลข้างเคียงในระยะยาวและนะับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะ มีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่คำตอบคือมีค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อมมีทางออกที่ปลอดภัยกว่ามีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้ข่าวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไปคือ tnf alpha ินเทอ l e u ิน n หและอินเท l e ์ k i n สิบเจ็ดนะครับมันก็ทําให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเป็นพืช5ชนิดคือบังคุดงาดำถั่วเหลืองฝระังงบบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้าง มวลกระดูกอ่อน,นะะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกันเพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูกยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปียบเสมือนของน้ําอยู่ด้วยนะคระับผลอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไปจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจํานวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโกจึงได้จัดงาน รวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ ราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะมันมันปวดนะคะมันเจ็บขับรถก็เจ็บโอ้ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช่แสดงว่าเ,วเจ็บนี่ไม่ใช่เขา่ามันมาถึงต้นขาเลยใช่ค่ะ <c oughs> ใช่ค่ะแล้วไปหาหมอไหมครับไปค่ะคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม,อมก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริงๆแล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษาอย่างไงให้หาย ก็เขาบอกว่าให้ออกกําลังกายตรงข้อเขาอ่านะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายเลยที่เป็นสูตรของเขาเลยครับครับก็ปฏิบัติตามนั้นแล้วดีขึ้นนะคะ<ห>ก็ดีขึ้นบ้างออดีขึ้นบ้างก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทําลายข้อเขา่าใ<ช>่เห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วยใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็ง มันจะกรรมจะแบนี่จะลําบากมากอืแต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะไม่ล็อกละว่างไม่ไม่ไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะอมันแค่แข็งการไม่สะดวกใช่ค่ะกลางไม่สุดใช่ค่ะแล้วเวลาจะกรมก็คือปวดใช่ค่ะมันจะเจ็บมันจะเจ็บอ่าฮะแต่ตอนนี้หายแล้วค่ะแล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนําอาจารย์ใช่ค่ะว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮรเชื่อไหมเหรอคะก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้ละคะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ด ที่รู้จักงานวิจัยของของอาจารย์ใช่ค่ะก็พอได้ก็สั่งจากพ่ออเนี่ยค่ะแล้วก็รีบทานเลยแล้วผลกี่วันรู้สึกประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อนครับข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวันนะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะไม่เป็นอีกเลยอันนี้ยืนยันได้นะคะยืนยันได้เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน มันทํางานก็ลําบากเดินก็เจ็บหัวเข่าก็เจ็บใช่ค่ะใช่ค่ะทาอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมานทรมานแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่าหัวเข่านี่ประมาณประมาณยี่สิบกว่าวันได้ไหมคะหลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดินได้มากขึ้นครับค่ะ แล้วก็ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วยสอนค่ะตอนนี้ก็ยังสตอนนี้ก็ยังสอนคือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้นจากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสองครับค่ะแต่ความรู้สึกมันต่างกันต่างค่ะเดินขึ้นปกติแล้วที่สําคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะพานักศึกกษาัเรียนไปท่านศึกษาอส่วนน้องนุชก็ต้องเดินอค่ะ และที่สาคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ําไปเจอห้องน้ําแบบยองๆโอ้โห,โหนั่งได้ค่ะทดลอง,องตัวเองด้วยใช่ตอนอแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดีก็เอาเข้าดีว่าทดสอบตัวเองออปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อยขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ <โอ S 2> ยืนยันได้โอ้โหยอดเยี่ยมเลยจริงจริงค่ะทำอะไรได้ เดินได้ไกลได้มากขึ้นครับครแข็งแรงขึ้นไหมแข็งแรงครับแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับรู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่อายุประมาณยังไม่ถึง50นะคะอันนี้ป่วยนานนะครับเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะประมาณ3ปี ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะทรมานคะ่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิวทั้งสองข้างหรือข้างสองข้างค่ะสองข้าง,<ค>างเลยค,คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะก็กระดูกบ,บางบางมากคะ่ะเกือบจะต้องผ่าเขาเพราะว่าเกือบจะ,จะต้องผ่าค่ะแล,แล้วปวดนะฮะปวดแล้วก็บวม สองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลยนะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะครับแล้วใช้อะไร<อ>ในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหิน<อ>หรือว่าใช้ชีวิตอ๋อไ,ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะอ๋อดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะฮะชอบ คุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะคือพูดง่ายก็มีการศึกษาใช่ค่ะมีการสอบถามสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วค่ะสรุปว่าไม่ตัดสินใจจะผ่าตัดไม่แน่นอนไม่ทําแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะครับค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะการวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไปหนึ่งอาทิตย์หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะหนึ่ง oh, <1 S 1> อาทิตย์ uh huh. ผ่านไปที่ฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะสิบห้าวันจากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของโอเปอเรชั่นบิมค่ะ, Beam, คะดีขึ้นเลยเหรอฮะดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะสามารถเดินหรือว่าเดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวมออกกาลังได้ไหมฮะออกกําลังก็ได้แต่เราต้องทําตาม ตามวัยของเรานะคะไม่ไหักโหมนะคะคือทําตามวัยค่ะยืนในเวลานานๆยืนได้ไปวัดไปวาไไปด้นั่งพระเพียบได้พระเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลยครั้งสุดท้ายนะคะทอดพระป่าก้าวรับเมื่อเดือนสิงหาก้าวัดก็จะต้องถีถีถีเก้าวัดต้องต่อกันนะฮะขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้องไม่ตโอ้ยสบายเลยนะอถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะยังก็ต้องไปขอหมอว่าขอตรวจเลือดนะคะ LDLDSL อะไรประมาณนี้ค่ะคุณหมอบอกว่าแถมไตให้อีกอย่างเพราะว่าคือจะต้องตรวจให้ครบเซตอ๋อตรวจไตด้วยใช่ค่ะค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผลทุกอย่างดีหมด สมมาด,ดูดหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่าเอองานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออันที่ความเป็นจริงทุกอย่างค,ค่ะว่าคุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว hmm. คนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวาน oh. ไม่เหนื่อยด้วย oh. ค่ะ ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำแต่นีไตก็ปกติดีค่าเลือดปกติดีทุกอย่างดีทุกอย่างโอ้โหคุณหมอคึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมากอืค่ะแล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะโอ้ใช่หะนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้งค่ะเริ่มสงสัยแล้วว่าทําไมแข็งแรงใช่ค่ะ คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะไตเราก็ปกตินี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากๆดีกว่าค่ะนะครับดีดีมากๆเลยค่ะครับผมขอบพระคุณคุณวิพามากครับขอบคุณมากครับมีคือตอนตอนแรกเลยนะครับคือผมกลับรถกลับมาบบ้านนะครับแล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับมันรู้สึกว่าปวดตรงพวกเข่าทั้งหมดเลย ทีนี้ผมก็ทนอยู่ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวดทนไม่ไหวกว็าทางออกแฟนผมเป็นลูกบอกว่าพ่อไปโรงพยาบาลเถอะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรแต่แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับผมไปพบมาสามหมอนะครับทีนี้หมอบอกว่าลักษณะจา,ยยากนี้ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรคข้อข้อเสื่อมข้อเข่าเสื่อมค่ะ ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยานวดครั้งหลังสุดผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อนค่ะเพื่อนเขาบอกว่าอาการก็ดีขึ้นมากค่ะเพื่อนที่แนะนํานี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันแล้วไม่ใช่ครับยังไงคะพวกก็เป็นเบาหวานนะอ๋ออเป็นเบาหวานอ่เป็นเบาหวานค่ะทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กิน ตัวนี้ไปนะครับ <c oughs> ก็บอกปัจจุบันนี้เขาเขาก็สบายแล้วคือคือดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วผมก็เลยมาเปิดเน็ตพอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บอ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่มีไม่มีสารเคมี <c oughs> ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลยลักษณะการลุกการเดินของผมไปไหนยังไงก็เดี๋ยวนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด <c oughs> คือ <c oughs> คุณภาพชีวิตดีขึ้นคุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินห้างได้ได้แล้ว สบ,บสบายใจแล้ว <c oughs> มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหาตอนนี้รู้สึกปวดข่าวแล้วเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่เคยเชื่อทีนี้ผมอยากจะเชิญชวนนะเพื่อนผูงนะครับหรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้ <c oughs> นะครับโปรดตัดสินใจเถอะว่าประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆ แล้วครับถ้าไม่เชื่อก็มาลองดูแล้วครับมาลองดูได้เลยก็เจ uh> uh> ็บเจ็บเข่านะคะตั้งแต่ปีที่แล้วปีที <h <h ่แล้วมีการเจ็บเข่านะคะเจ็บจนจนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลําบากจากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะอยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลยเจ็บเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บ ทั้งซ้ายทั้งขวาเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลังอไปถึงไหล่อะไรค่ะก็ไปหาหมอค่ะก็คุณหมอว่ายางไวก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวมอ๋อคุณหมอให้ยาแก้ก็ให้ใครยาไข้เส้นยาแก้ปวดค่ะก็แพ้ยาขาบวมขาบวมตุยเลยออเวลานั่งรถ นั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะฮะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลังเจ็บมากเจ็บจนแบบทรมานนะคะรู้ชวนไปกินข้าวอย่างงี่บอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะเวลาขึ้นขึ้นข้างบนนะคะต้องต้องมือต้องคอยพยุงจับเสาจับราวไว้ใช่ค่ะค่อยๆก้าวเท้าก้าวเท้าก้าวเวลาลงมาเสียงก็แกลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาเริ่มสนใจตัวผลงานของอาจารย์ได้ยังไงคะค่ะเจอที่รายการนะคะดูทีวีอยู่ค่ะดูทีวีค่ะก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอืมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะคบค่ะมีอาการวิจัยรับรองงานวิจัยอะไรองเค่ะก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกิน กินไอ้นี่ด้วยค่ะไอ้น้ำอ่ะน้ำมังคุดด้วยค่ะค่ะปรากฏว่าสามวันเอ้ยทําไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรเงี้ยไปห้างไปอะไรก็อยากไปซื้อของอยากสามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะข่าว่ะอ๋อก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะสามวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้วคุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้วดีมากเลยดีมากเลยค่ะ